สวัสดีครับ ไอเจตรวจบัญชีสวัสดีครับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 20/99 ครับ ในการลุกขึ้นมาปฏิบัติภารกิจออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเป็นประจำในทุกๆวันตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับลูกสาวนะครับ ที่จะลุกออกขึ้นมาออกกำลังกายเป็นประจำให้ได้ 99 ครั้ง 99 วันนะครับผม EP นี้ก็ตรงกับวันที่ 20 อะไรนะ26 26 ครับ 26 พฤษภาคม 2566 เป็นช่วงเวลาตี 5นะครับ ตี 5 เวลาช่วงนี้ก็บรรยากาศอากาศนะครับผมบรรยากาศก็รู้สึกว่าจะเย็นสดชื่นนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้มีฝน ตกลงมานะครับทำให้บรรยากาศช่วงเช้านี้มี เหมือนว่าบรรยากาศตอนเช้านี้อากาศจะสดชื่นนะครับผม ก็มันจะเย็นสบายนะครับฟ้าครึ้มนะครับผมเป็นช่วงบรรยากาศที่ดีนะครับผมเหมาะแก่การลุกขึ้นมา รับอากาศบริสุทธิ์นะครับสูดโอโซนนะครับผมเพื่อบริหารผ่อนคลาย ปอดของเราด้วยนะครับผมสำหรับการลุกขึ้นมาออกกำลังกายนี้นะครับผม มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติสำหรับผมนะครับ ทุกวันนี้ เหมือนเป็นการปรับเปลี่ยน ร่างกายปรับเปลี่ยนทุกอย่างนะครับผมให้ร่างกายของเรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับระบบไหลเวียนระบบ ส่วนต่างๆของร่างกายมันปรับเปลี่ยนความสมดุลนะครับให้กับร่างกายนะครับแล้วก็พฤติกรรม แล้วก็สิ่งต่างๆนะครับแม้ตั้งแต่การนอนนะครับผมนอนพักผ่อนนี้เมื่อถึงเวลาโดยอัตโนมัติร่างกายของเรานั้นมันจะฟื้นตัวหรือลุกขึ้นโดยอัตโนมัติ ในทุกๆวันนะครับ ก่อนที่จะมาออกกำลังกายนี้ผมเหมือนว่าจะกำหนดเวลาไว้ก็คือ ตี 5ผมจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายพอใกล้จะถึงเวลาตี 4ตี 4กว่าๆตี 4 ครึ่งร่างกายของผมจะลุกโดยอัตโนมัติเหมือนมันตื่นตัวนะครับมันปรับ สมดุลพร้อมที่จะมายืดหยุ่นออกกำลังกายอย่างนี้นะครับนี่คือประโยชน์ที่เราได้รับและ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นผลจริงๆแล้วว่าร่างกายของเราถึงแม้เราจะ บางวันเราจะนอนดึก เราพักผ่อนไม่เพียงพอแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่จะลุกขึ้นมาออกกำลังกายร่างกายของเราก็พร้อมที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะ เหมือนว่าให้เรานั้น มาฟื้นฟูมาบำรุง มาซ่อมแซมส่วนที่มันเคยสึกหรอเนาะ ทั้งชีวิตที่เราใช้มาวันนี้ เราก็เลย ลุกขึ้นมาออกกำลังกายเพื่ออะไรครับเพื่อตัวของเราเองเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้มันเข้ามาหลายช่องทางนะครับผม สำหรับการออกกำลังกายวันนี้นะผมก็จะใช้ลานหน้าบ้านนะครับของตนเองนะครับ ให้เป็นประโยชน์โดยการวิ่งนะครับออกมาวิ่งวิ่งก็คือวิ่งจ็อกกิ้งนะครับจ็อกกิ้งก็จะใช้เวลาอยู่ที่20ถึง30นาที นะครับ ในการวิ่งก่อนนะครับเสร็จจากนั้นแล้วผมก็จะมาบริหารผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะครับ ของร่างกาย แล้วก็ยืดหยุ่นส่วนต่างๆที่มันเกิดจากอาการตึงอาการ ชาอาการมึนอะไรต่างๆนี่ครับมันจะช่วยผ่อนคลาย ร่างกายของเราปรับสมดุลระบบหมุนเวียนของเลือดปรับสมดุลให้กับร่างกายนะครับผม ได้ผ่อนคลายนะครับพร้อมที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในแต่ละวันนะครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้ก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เป็น EP ที่ 20 แล้วนะครับ EP ที่ 20 นะครับทับ99 นะครับผม ครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 20 แล้ว ขอบคุณที่มาคอยให้กำลังใจนะครับผมเสมอมาเนาะ 20/99 ก็เป็นช่วงเวลาเช้านะครับอากาศก็จะบริสุทธิ์ร่างกายของเราก็เหมือน มารับอากาศบริสุทธิ์ด้วยเราก็จะไปออกกำลังกายกันเลยนะครับด้วยการวิ่งเนาะ ขอบคุณนะครับที่คอยให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับ มาออกกำลังกายด้วยกันเนาะ มาออกกำลังกายด้วยกัน สิ่งที่เราได้จากการออกกำลังกายนะครับทุกอย่างนะครับผมร่างกายของเรานี้รู้สึกมันจะมีภูมิคุ้มกัน ที่ดี นะครับร่างกายเราก็จะเหมือนว่าได้ผ่อนคลายได้คลายอาการ ปวดตึงต่างๆนะครับร่างกายเราก็จะ สดชื่นนะครับผม นะครับ สวัสดีน้องกิ๊กฮวยนะครับ FC ที่น่ารักนะครับที่คอยเข้ามาติดตามชมไลฟ์ตลอดนะครับไม่ได้ขาดเนาะคอยให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับเป็น FC พันธุ์แท้นะครับผม ที่คอยให้กำลังใจเนาะ เราจะมาออกกำลังกายแล้วนะครับไปด้วยกันวิ่ง ครับผม ครับ เราจะวิ่งออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมคลายเส้นยืดเส้นยืดสายก่อน ก่อนที่จะวิ่งเราต้องมาอุ่นร่างกายก่อนนะครับ วอร์มร่างกายก่อน สัก1 นาที พร้อมแล้วครับ ไปวิ่งกันครับ